10 ภริยาสูตรว่าด้วยพัญญา ครั้งนั้นแลในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังนิเวศของอนาถเบญกะคหบดี แล้วประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้แล้ว สมัยนั้นแลในนิเวศของอนาถเบญกะคหบดีมีเหล่ามนุษย์ส่งเสียงดังอื้ออึง อนาถบิณฑิกะคหบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอนาถบิณฑิกะคหบดีดังนี้ว่า คหบดีเหตุไรหนอเหล่ามนุษย์ในนิเวศของท่านจึงส่งเสียงดังอื้ออึงเหมือนชาวประมงแย่งปลากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสุชาดานี้ข้าพระองค์พามาจากตระกูลมั่งคั่งเป็นสะใภ้ในเรือนนางไม่เชื่อฟังแม่ผัวไม่เชื่อฟังพ่อผัวไม่เชื่อฟังสามี แม้แต่พระผู้มีพระภาคนางก็ไม่สักการะไม่เคารพไม่นับถือไม่บูชา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกนางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนมาตรัสว่า มานี่สุชาดา นางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนทูลรับสนองพระดำรัสแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสกับนางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนดังนี้ว่า สุชาดา พัญญาเจ็ดจำพวกนี้ พัญญาเจ็ดจำพวกไหนบ้าง คือ 1. พัญญาดุจเพชฌฆาต 2. พัญญาดุจนางโจร 3. พัญญาดุจนายหญิง 4. พัญญาดุจมารดา 5. พัญญาดุจพี่สาวน้องสาว 6. พัญญาดุจเพื่อน 7. พัญญาดุจทาสี สุชาดา พัญญาเจ็ดจำพวกนี้แล บรรดาพัญญาเจ็ดจำพวกนั้น เธอเป็นพัญญาจำพวกไหน นางสุชาดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันไม่เข้าใจความหมายแห่งพระภาษิตที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้อย่างพิสดาร ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงแสดงธรรมแก่หม่อมฉัน โดยวิธีที่หม่อมฉันจะเข้าใจความหมายแห่งพระภาษิตที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ได้อย่างพิสดาร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สุชาดา ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว นางสุชาดาหญิงสะใภ้ในเรือนทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า ภรรยาใดคิดประทุษร้ายเมื่อเกื้อกูลอนุเคราะห์ ยินดีต่อชายเหล่าอื่น ดูหมิ่นสามี เป็นหญิงที่เขาซื้อมาด้วยทรัพย์ พยายามฆ่าสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจเพชฌฆาต ภรรยาใดมุ่งจะยักยอกทรัพย์แม้มีจำนวนน้อย ที่สามีประกอบศิลปกรรม พาณิชยกรรม และกสิกรรมได้มา ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจนางโจร ภรรยาใดไม่สนใจการงาน เกียจคร้าน กินจุ หยาบคาย ดุร้าย มักพูดคำชั่วหยาบ ข่มขี่สามีผู้ขยันหมั่นเพียร ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจนายหญิง ภรรยาใดเป็นผู้เกื้อกูลอนุเคราะห์ทุกเมื่อ คอยทนุถนอมสามี เหมือนมารดาคอยทนุถนอมบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจมารดา ภรรยาใดเป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน มีใจละอายต่อบาป ประพฤติคล้อยตามอำนาจสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจพี่สาวน้องสาว ภรรยาใดเห็นสามีแล้วชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนเห็นเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีตระกูล มีศีล มีวัดปฏิบัติต่อสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจเพื่อน ภรรยาใดถูกสามีขู่จะฆ่าจะเฆี่ยนตีก็ไม่โกรธ สงบเสงี่ยม ไม่คิดขุ่นเคืองสามีอดทนได้ ไม่โกรธ ประพฤติคล้อยตามอำนาจสามี ภรรยาเช่นนี้เรียกว่า ภรรยาดุจทาสี พัญญาใดในโลกนี้ที่เรียกว่าพัญญาดุจเพชฌฆาตพัญญาดุจนางโจรและพัญญาดุจนายหญิง พัญญานั้นเป็นผู้ทุศีลหยาบคายไม่เอื้อเฟื้อเมื่อตายไปย่อมไปสู่นรก ส่วนพัญญาใดในโลกนี้ที่เรียกว่าพัญญาดุจมารดาพัญญาดุจพี่สาวน้องสาวพัญญาดุจเพื่อนพัญญาดุจทาสี พัญญานั้นเพราะเป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลยินดีและสำรวมมานานเมื่อตายไปย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สุชาดาพัญญาเจ็ดจำพวกนี้แล บรรดาพัญญาเจ็ดจำพวกนั้นเธอเป็นพัญญาจำพวกไหน นางสุชาดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันไว้ว่าเป็นพัญญาดุจทาสี ภริยาสูตรที่10จบ